ห้า วิธีเตรียมรับมือหากเกิดสงครามนิวเคลียร์ อาจารย์เจษฎาเผยวิธีเตรียมตัวการรับมือมหันตภัยกัมมันตรังสีหากศึกรัสเซียยูเครนมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์พร้อมถอดบทเรียนโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะญี่ปุ่น รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและนักสื่อสารวิทยาศาสตร์โพสต์เตือนเตรียมตัวรับมือมหันตภัยกัมมันตรังสีหากเกิดสงครามนิวเคลียร์มีการใช้อาวุธนิวเคลียร์ในศึกความขัดแย้งของรัสเซียยูเครน อาจารย์เจษฎาระบุว่าจากสถานการณ์ความตึงเครียดระดับโลกทวีปยุโรปขณะนี้ในศึกรัสเซียกับยูเครนโดยเฉพาะที่มีการพูดถึงการใช้อาวุธนิวเคลียร์ทำให้หลายคนสงสัยถามมาว่าจะต้องรับมือกับกัมมันตภาพรังสีอย่างไรบ้างถ้าเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้นในยุโรปถ้าเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้นจริงคนส่วนใหญ่ในโลกนี้รวมถึงคนไทยเราคงไม่รอดชีวิตแน่ๆแต่ถ้าใช้เพียงจำนวนน้อยหรือเกิดการรั่วไหลจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ถูกทำลายก็ยังพอที่ประเทศไทยเราจะยังเอาชีวิตรอดกันได้อาจจะไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากแรงระเบิดแต่น่าจะได้รับผลกระทบทางอ้อมโดยฝุ่นที่ปนเปื้อนสารกัมมันตรังสีจากการระเบิดนั้นสามารถแผ่กระจายไปตามกระแสลมได้เป็นบริเวณกว้าง รวมถึงสามารถทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารและแหล่งน้ำตามธรรมชาติปนเปื้อนและเป็นพิษต่อผู้บริโภคเข้าไปนำไปสู่อาการต่างๆขึ้นกับปริมาณของสารรังสีที่ได้รับไปตั้งแต่การระคายเคืองอ่อนเพลียอาเจียนท้องเสียผมร่วงเม็ดโลหิตขาวลดลงเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งและเสียชีวิตได้ถ้าได้รับเข้าไปมากๆนอกจากนี้อาจารย์เจษฎายังได้ถอดบทเรียนกรณีการรั่วไหลของสารกัมมันตรังสีจากการระเบิดของเตาปฏิกรณ์ของโรงไฟฟ้าพลังนิวเคลียร์ฟุกุชิมะที่ประเทศญี่ปุ่นดังนี้ โดยระบุว่าภัยของสารกัมมันตรังสีนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ใกล้กับตัวจุดที่เกิดการระเบิดนั้นแค่ไหนถ้าอยู่เกินรัศมีสามสิบกิโลเมตรก็ไม่ต้องกลัวมากจนเกินไป ถ้าอยู่ในรัศมีสามสิบกิโลเมตรอาจได้รับพิษกัมมันตรังสีเข้มข้นแบบเฉียบพลันมีอัตราเสียชีวิตประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่รอดตายก็จะเป็นโรคมะเร็งได้ห่างออกไปจากรัศมีสามสิบกิโลเมตรจากการระเบิดกัมมันตรังสีจะลดลงไปตามระยะทางที่ห่างออกไปแต่ก็ยังมีพิษแบบเรื้อรัง ถ้าอยู่ใกล้กับการระเบิด เราอาจเสียชีวิตจากความร้อนเปลวไฟ และแรงระเบิดที่ทำลายผิวหนัง เนื้อเยื่อและอวัยวะภายในได้ รังสีขนาด สามถึงสี่ เกร อาจทำให้ผิวหนังอักเสบ สองถึงสาม สัปดาห์ รังสีขนาด หนึ่งร้อย เกร ทำให้ผิวหนังเน่าเป็นตุ่มน้ำใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ รังสีขนาดมากกว่า สามสิบ เกร ทั้งร่างกายอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลวและระบบประสาทส่วนกลางถูกทำลายภายใน ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง นอกจากจะได้รับรังสีขนาดสูงจนอาจเกิดอาการเป็นพิษเฉียบพลันแล้ว ยังอาจจะมีอาการแบบเรื้อรังค่อยเป็นค่อยไป เพราะได้รับรังสีในปริมาณไม่มาก แต่สามารถทำลาย ดี เอ็น เอ ทำให้เกิดการกลายพันธุ์ของยีน และนำไปสู่โรคมะเร็ง สารกัมมันตรังสีหลายชนิดอาจจะปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อม อาหาร อากาศ และน้ำ ในบริเวณใกล้เคียง ที่พบบ่อยคือสารกัมมันตรังสีของไอโอดีนและซีเซียม โดยเฉพาะซีเซียม หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด มีค่าครึ่งอายุมากกว่า สามสิบ ปี ถ้าเกิดสัมผัสสารกัมมันตรังสี ต้องล้างการปนเปื้อนร่างกาย ถอดเสื้อผ้าและเครื่องแต่งตัวทั้งหมด ใส่ในถุงที่ปลอดภัยปิดสนิท เพื่อการทำลายอย่างถูกต้อง อาบน้ำชำระร่างกายทั้งหมดให้สะอาด ด้วยน้ำเย็นและสบู่อ่อน ถ้ามีบาดแผลต้องชำระล้างให้สะอาด และปิดบาดแผลป้องกันไม่ให้สัมผัสกับสารรังสีอีก ถ้าสูดอากาศหรือรับประทานอาหารที่ปนเปื้อนรังสี ให้ลดการดูดซึมของสารรังสี โดยการแทนที่ด้วยสารอื่นที่ปลอดภัยกว่า เช่น ถ้าได้รับไอโอดีนลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหรือ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด อาจใช้ยา เอส เอส เค ไอ หรือโพแทสเซียมไอโอไดด์ยับยั้งไม่ให้ต่อมไทรอยด์จับกับไอโอดีนรังสี ปกติแล้วจะต้องกินก่อนที่จะได้รับรังสีเท่านั้นถึงจะได้ผล แต่โพแทสเซียมไอโอไดด์จะป้องกันสารกัมมันตรังสีได้ แต่ชนิดไอโอดีนเท่านั้น ป้องกันสารกัมมันตรังสีชนิดอื่นอย่างเช่น ซีเซียมลบหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ซีเซียมลบหนึ่งร้อยสามสิบสี่ไม่ได้ และห้ามหาซื้อยามากินเองด้วย เพราะมีความเข้มข้นของไอโอดีนสูง ถ้าเกิดแพ้ขึ้นมาจะมีผลต่อหัวใจและถึงตายได้ การนำเบตาดีนมาทาคอหรือผิวหนังเพื่อป้องกันรังสีนั้นเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้อง ไม่มีประโยชน์ ไม่ต้องทำ ถ้ามีอาการทางระบบทางเดินอาหารเช่น คลื่นไส้อาเจียน เบื่ออาหาร อาจต้องให้น้ำเกลือทดแทน และให้ยาแก้อาเจียน ถ้าเป็นแผลในกระเพาะอาหาร ต้องใช้ยาลดกรด หรืองดอาหารทางปากชั่วคราว ถ้าเป็นมากต้องเฝ้าระวัง ภาวะเม็ดเลือดต่ำจากรังสี ถ้าเม็ดเลือดขาวต่ำจะติดเชื้อง่าย อาจฉีดยากระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาว ถ้าโลหิตจางต้องบำบัดอาการและพิจารณาให้ยาเพิ่ม สร้างเม็ดเลือดแดง หรืออาจต้องให้เลือด การบำบัดรักษาพิษจากรังสีนั้นจริงๆแล้วได้ผลไม่ดีนัก การหลีกเลี่ยงสัมผัสกับสารกัมมันตรังสีจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันภัยจากกัมมันตภาพรังสี ใช้เครื่องมือตรวจสารกัมมันตรังสีเช่น ตรวจด้วยเครื่องไกเกอร์เคาน์เตอร์ ซึ่งเป็นกล่องมีเข็มวัด และมีกระบอกจี้ไปใกล้บริเวณที่สงสัยเพื่อตรวจสอบ หรืออาจใช้แผ่นฟิล์มตรวจอย่างง่ายๆ ถ้ามีรังสี ฟิล์มจะเปลี่ยนเป็นสีดำ รวมไปถึงการใช้เครื่องมือที่เปลี่ยนสี หรือเรืองแสง เวลามีรังสี ประเด็นที่สำคัญอย่างหนึ่ง คือการติดตามข่าวสารการแจ้งเตือนภัย ให้ทันท่วงที ว่าจะมีสารกัมมันตภาพรังสี เดินทางเข้ามาสู่ประเทศไทยเราหรือไม่ สำหรับแนวทางสำหรับการเตรียมตัวเรื่องหลุมหลบภัยใต้ดิน ถ้าใครสามารถทำได้ทันก่อนที่จะเกิดสงครามที่ใช้อาวุธนิวเคลียร์ขึ้น และไทยเราอยู่ในรัศมีของสงครามด้วยจริงๆ ห้า วิธีเตรียมรับมือ หนึ่ง เตรียมหลุมหลบภัยใต้ดิน โอกาสรอดเดียวเมื่อเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้น คือการหลบอยู่ในหลุมหลบภัยใต้ดิน ซึ่งควรเตรียมสะสมเสบียงอาหารไว้ด้วย สอง เตรียมเสบียงอาหารให้พร้อม ควรเตรียมอาหารแห้งที่ให้คาร์โบไฮเดรตสูง เช่น พวกข้าว ถั่วทุกชนิด นมผง น้ำผึ้ง ผลไม้และผักอบแห้ง สาม เตรียมน้ำดื่ม แหล่งน้ำจืดบนพื้นโลกจะปนเปื้อนไปด้วยกัมมันตรังสี จึงควรกักตุนน้ำจืดให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ ไว้ในหลุมหลบภัย ปิดให้สนิทเพื่อป้องกันการปนเปื้อนของสารรังสี สี่ เตรียมอุปกรณ์ช่วยชีวิต ไม่ควรลืมยารักษาโรค ไฟฉาย เทปกาว ถุงดำ มีด ไฟแช็ก และหน้ากากกันแก๊สพิษ ห้า เตรียมติดตามข่าวสารต่างๆ มีอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารแบบง่ายๆ เช่น วิทยุสื่อสาร แบตเตอรี่สำรอง ที่ทำให้สามารถติดต่อข่าวสารจากทางการได้ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลดีๆแบบนี้ จากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจษฎา เด่นดวงบริพัตร มาณที่นี้ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ